ป๋าพามาแล้ว ฮะ
ไปเร็วไปเล่นสไลเดอร์กับพี่เร็วๆพี่ปะพี่ไอวาไปแล้วเลยนะ หนึ่งสองสามเร็ว
ไอวาครับไอวาทำได้นะจะไม่รู้ว่าไอวาทำได้
ไปแล้ว นี่ นี่
ไอวาสู้สู้ไอวาสู้สู้ เดี๋ยวเจอกันข้างล่างนะไอวา
เอาน้องพีเชียร์น้องอีก
ไอวาสู้สู้
แม่โอเค
ไอวาเดี๋ยวเจอกันข้างล่างนะ
โอ้
กระโดดอะไรเนี่ย
อะไร
ตัวเตี้ยไงไม่ถึง
โอเคลงทางนี้แทนเนาะ ลงทางนี้แทน
โอ้ยมา
โอ้
เรียกด้วยเป็นไงล่ะ
ไอวาเดี๋ยวเจอกันข้างล่าง
พ่อไหมไอ้มาเล่นรถไฟกับพ่อไหมคะเอาไหมคะ นี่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 หมุนตรงนี้ก่อนหมุนตรงนี้ก่อน หมุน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  หมุนเฮ้ยรถไฟขึ้นยัง ขึ้นแล้ว รถไฟขึ้นแล้ว คอปเตอร์มารับแล้วคอปเตอร์มารับแล้ว คอปเตอร์มารับแล้ว คอปเตอร์มารับแล้วทำไงต่อดี กดตรงนี้กดตรงนี้กดตรงนี้ ฮึบอ้าวเอาบินต่อบินต่อคอปเตอร์ไปคอปเตอร์ไป คอปเตอร์ไป ปึ๊บว้าวอ้าวสะพานอยู่ไหนสะพานอันนี้สีเหลืองสีเหลือง ไปแล้วค่ะอ้าวกดตรงนี้ล่างนี้กันไป เก่งเลย เอากดนี้กดนี้เดี๋ยวอย่าเพิ่งจับพี่ยังไม่รอบเลยกดตรงนี้ว้าวเอานี้หมุนหมุนหมุน ฮึ ไหว <laughs> ไปต่อกันไปต่อไปต่อไปต่อรถไฟไปเร็วรถไฟมาแล้ว ว้าว เอาหมุนอีกทีนึงหมุนอันนี้อันนี้ลูกกดอันนี้อันนี้อันนี้เลื่อนอันนี้ฮึบไปเลยรถไฟพี่รถไฟไปเร็วพี่โทมัส แล้วเราก็หมุนอันนี้ต่อ หมุนนี้หมุนนี้หมุนนี้ให้รถไฟขึ้นไปบนเนินนะ ดูนะพี่รถไฟขึ้นไปบนเนินยัง ขึ้นไปแล้วคอปเตอร์มารับแล้ว คอปเตอร์มารับแล้ว เดี๋ยวให้วาเป็นคนกดรับนะ เอากดรับตรงไหน เก่งลูกไป อุ้ยข้ามสะพานสะพานลื่นตรงไหนไม่ใช่แล้วเปล่าสีเหลือง yellow yellow yes ไปเร็วอึ๊บ ว้าวโอเค เก่ง and the red button เย้ เล็ดเร็วเร็วว่าย <laughs> เอาใหม่เอาอันนี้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 ไปต่อ ว้าวเฮ้ยไปแล้วค่ะ ครบรอบแล้ว เก่งไหม
เก่ง
เก่ง
เอาไป
ไปต่อ ไปต่อ
เอาไปจ้ะ
ไปต่อ ให้พ่อไปเหรอ
ให้พ่อไหว
ไม่เอาแล้วเหรอ เบื่อแล้วเหรอ โอเค